ทุกๆคนอาจคิดว่าตัวเองนั้นความรู้น้อยหรือว่าฉลาดน้อย แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณได้ดูคลิปของผมนั้น คุณจะบอกกับตัวเองเลยว่า
กูนี่มันอัจฉริยะ
กับรวม3บุคคลทึมทึม EP ที่ 1 อันดับที่ 3
เชื่อว่าทุกคนนั้นเคยปวดฉี่จนเกินจะทานทนใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนจะต้องหาที่ทำธุระส่วนตัวเพื่อปลดทุกข์นั้นลงใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่กับชายคนนี้เขาเป็นหนุ่มน้อยใส่แว่นคนหนึ่งอาศัยอยู่ในมณฑลฉงชิงทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีน ซึ่งในตอนนั้นไม่ทราบได้ว่าเขาปวดฉี่มากแค่ไหน หรือว่าเขาคิดอะไรแผลงๆนะ ในขณะที่เขากำลังขึ้นลิฟต์อยู่นั้น เขาก็ได้ทำการฉี่ใส่ลิฟต์นะครับ โดยการฉี่ของเขานั้นเขาได้ส่ายเจ้าจ้อนของเขาไปไปมามาไปที่ปุ่ม control ของลิฟต์ซึ่งทันใดนั่นเองความบรรลัยก็มาเยือนลิฟต์เจ้ากรรมนั้นก็เริ่มหยุดชะงักประตูลิฟต์เริ่มเปิดเปิดปิดปิดอย่างกับหนังผีไฟปุ่ม control ก็กระพริบอย่างกับหนังสยองขวัญและในท้ายที่สุดไฟที่ให้ความสว่างในลิฟต์ก็ดับลงไปพร้อมกับสมองของชายคนนี้ แต่ในท้ายที่สุดอีกทีนึงนะครับเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเขาออกจากลิฟต์ไปนะครับผมแต่ว่าก็เดือดร้อนเรื่องค่าซ่อมลิฟต์กันนิดนึงนะครับคิดได้ไงเนี่ย เป็นท่านผู้ชมจะทำแบบนั้นไหมครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดยังไง ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ อันดับที่ 2
ท่านผู้ชมเคยเห็นโจรทั่วไปใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งเวลาที่เขานั้นได้โจรกรรมอะไรมาสักอย่างหนึ่งได้สำเร็จ โจรเหล่านั้นก็จะเก็บสิ่งนั้นๆไว้อย่างเงียบๆและลับๆ แต่ไม่ใช่กับเธอคนนี้ ฮันน่า ซาบาตา ในวัย 19 ปี โดยเรื่องเริ่มขึ้นในวันที่ 27 พฤศจิกาปี 2012 เธอได้ลงมือโจรกรรม หรือที่เขาเรียกกันว่าปล้นนั่นแหละฮะ
ที่ธนาคารแห่งหนึ่งในรัฐเนเบรสกา ประเทศอเมริกา ชื่ออ่านยากเหลือเกิน
ซึ่งก็ได้เงินไปมากถึง 6,000 ดอลลาร์ หรือราวๆ 210,000 บาทไทยนั่นเองนะฮะ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ แทนที่เธอจะนำเงินไปใช้จ่ายอย่างสบายใจ แต่เธอกลับโพสต์วิดีโอและเล่าเรื่องราวที่เธออยากจะทำลงในช่อง YouTube ของตัวเองที่ใช้ชื่อว่า Chic Bank Robber แถมยังบอกอีกว่า
ฉันจะไปช้อปปิ้งให้หมดเลย
แต่หลังจากที่เธอโพสต์ไปได้ไม่นานนั้น ซึ่งแน่นอนว่า YouTube นั้นก็ไม่ได้มีแค่คนอย่างเราๆนั้นที่ดูกันนะครับ ตำรวจเองก็เช่นกัน ในวันนั้นเอง เธอก็ได้ถูกจับกุมโดยข้อหาโจรกรรมเงินธนาคาร โดยมีหลักฐานเป็นคลิปที่เธอโพสต์ลงในโลกออนไลน์นั่นเองนะครับ โอ้โห YouTube ก็อยากจะเป็นเงินก็ต้องการจะปล้น งั้นก็เลยทำมันพร้อมกันเลยแล้วกัน ซึ่งมันก็จบแบบไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับ
อันดับที่ 1 มีใครในนี้เชื่อเรื่องการล่องหนไหมครับ เราอาจจะเคยได้พบเจอการล่องหนมาบ้าง ซึ่งมีมากมายบนโลกออนไลน์หรือในภาพยนตร์ ในอันดับที่ 1 นี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูการล่องหนในชีวิตจริงที่ทึ่มที่สุดที่เคยมีมา
โดยเรื่องเกิดขึ้นในปี
1995 ที่ธนาคารแห่งหนึ่งในเมืองพิตส์เบิร์ก รัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศอเมริกา ซึ่งมีชายคนหนึ่งได้บุกเข้าปล้นธนาคารแบบกลางวันแสกๆ ไม่เกรงกลัวหรือปลอมตัวเลยนะฮะ แล้วก็ได้เงินไปจำนวนหนึ่ง และในบ่ายวันนั้นเองชายคนเดิมก็เข้าปล้นอีกธนาคารที่ใกล้ๆกัน การปล้นครั้งนี้ก็สำเร็จได้ด้วยดี มันก็ดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ เป็นการปล้นทั่วๆไปใช่ไหมล่ะครับ
และสิ่งที่พีคมันอยู่ตรงนี้ครับผม
ในเย็นวันเดียวกันนั่นเอง วันเดียวกับที่เขาปล้น
ข่าวได้ออกแถลงว่ามีชายคนหนึ่งได้ปล้นธนาคาร
วันเดียวถึง2แห่ง ซึ่งเขามีชื่อว่า
แม็กคาเทอร์ วีเลอร์ เป็นชายวัยกลางคนอายุ 43 ปี ซึ่งพอตำรวจได้ยินเช่นนั้นก็ได้ตรงปี่ไปที่บ้านของนายคนนี้ในทันที ซึ่งไปกันทั้งโรงพักเลยนะครับ
ซึ่งนายแม็กที่กำลังนอนนับตังค์อยู่อย่างสบายใจเฉิบนั้นก็งงและปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
No, God! No, God, please, no! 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 No!
แต่เจ้าหน้าที่ก็สู้ชีวิตงัดหลักฐานมาโชว์ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย ดูสิใช่หน้าแกหรือเปล่า ซึ่งนายแม็กก็ถึงกับหน้าซีดพร้อมลุกตะโกนขึ้นว่า
เป็นไปไม่ได้ ก็ฉันทาน้ำมะนาวแล้วนี่
ตำรวจที่ถึงกับงงเลยฮะ เมื่อได้ยินแบบนั้น จึงหิ้วนายแม็กนั้นไปคุยกันที่โรงพักสักหน่อย ซึ่งสอบสวนแล้วได้ความว่าก่อนที่นายแม็กจะออกปล้น เขาได้นำน้ำมะนาวผสมกับน้ำเปล่า แล้วนำมาทาตามตัวและใบหน้า เพื่อล่องหนจากกล้องวงจรปิด โดยทฤษฎีที่ว่า
หมึกล่องหนจากน้ำผลไม้
การล่องหนจากน้ำผลไม้เลยนะโอ้โหมึงคิดได้ไงเนี่ย ใครเคยเล่นคอมเมนต์มาหน่อย วิธีเล่นก็ง่ายๆ แค่นำน้ำมะนาวหรือน้ำผลไม้อะไรก็ได้นะครับ ที่มันเปรี้ยวๆ แล้วก็นำพู่กันมาจุ่ม แล้วก็เอาไปเขียนบนกระดาษรอจนแห้งนะ ตัวหนังสือนั้นก็จะเป็นตัวหนังสือที่ล่องหนนะ เราก็จะมองไม่ค่อยเห็นมันนะครับ แต่ว่ามันจะมีคราบอยู่บ้างแหละ แล้วแต่ผลไม้นะ ซึ่งถ้าเราอยากจะเห็นมันเนี่ยเราก็ต้องใช้ความร้อนนะลนมันให้กระดาษนั้นเป็นสีน้ำตาลครับผม แล้วตัวหนังสือที่เขียนไว้ก็จะปรากฏขึ้นมา ซึ่งนายแม็กก็คิดว่าทำแบบนี้กับตัวเองแล้วมันจะล่องหนนะครับ แต่พอเล่าให้ตำรวจฟังนะ ตำรวจทั้งโรงพักก็พากันหัวเราะชอบใจใหญ่ คิดได้ไงนะครับ ใช่ คิดได้ไงเนี่ย ทั้งแสบ ทั้งอาย แถมยังต้องนอนคุกอีก เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด SUBSCRIBE ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ